เป็นอะไรนุ่น
ฮะ
เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรแค่ตลกเฉยๆว่าพี่ใส่ชุดอะไรไม่รู้
ตลกอะไร
พี่รู้พี่ใส่ชุดแบบมีมีอะไรนะมีลมดาแล้วก็มีรองเท้าบูทดาแล้วมีครบทุกขนาดนี้พี่ลองเดินอย่างนี้
ใช่ไหม กล้องพี่มันโดนแดดไม่ได้
กล้องน้องนะ
สวัสดีครับ มาคนเดียว สวัสดีครับเรามาดู กับ เอ้าใครใส่เสื้อลายหน่อยได้ซูมดูหน่อยดิ เฮ้ย ใครเนี่ย โอ้ พี่ด้วนนู่นนี่พี่ด้วนเสื้อลายไม่มีใครครับเสื้อลายหมวกทหาร เรามาเกี่ยวนาปรังกันนะโอ้ สติ๊กเกอร์ ผมต้องใช้ร่มนะครับนี่ร่มเพราะว่า กล้องผมมัน กล้องมันต้อง เอ่อ โอ้โห จักรภพ คันใหม่เลยนะเนี่ย คันใหม่เลยนะเนี่ย ข้าวนาปรังมันจะไม่เหมือนนาปี โอ้โหจามลม คือดูนะจะขึ้นคนาตอนเนี้ย โอ้โหดูด้ามไทเทหมดเลย สวยอ่ะ โอ้ บิดลงเลยอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่คนาน่ะ ตามแล้ว ถอย แม่สวัสดีครับ โอ้ แน่นอนอ่ะ แน่นอนมาก นี่รถน้องนนท์อยู่นี่
แดงมันไม่เหงาใช่ไหมมันนี่ มัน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 เกี่ยวจ้ะ
เอาพี่ด้วนมาทำอะไรของเขา
อะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดัมซิ่งนินนวลสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยใส่บงใส่บูทมาเลย
เอาก็หน้าเกี่ยวข้าวมันก็ชุดนี้ของผมอยู่แล้ว
อันนี้มาเกี่ยวข้าวแล้วไงเนี่ย
โอ้เสื้อขาดโอ้
ซื้อให้หน่อย
ดำหมดเลยพี่
ซื้อให้หน่อย
โอ้ ดูว่าเปื้อนหมดตัวโอ้ยับเลย
มี ขึ้นไปบนรถเกี่ยวเมื่อกี้ไหม
คันไหน
หมดเลย
ยังไม่ได้ลองเลยใช่ไหมน้องนุ่นอ่ะ
ลองแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวพ่อด่วนใช่ไหม แล้วเรา อ่าตอนนี้เกี่ยว
เป็นไร ฮะ อู้ ให้เบสให้เบสมาลากไป นั่งกินข้าวแป๊บเดียวเองเผลอแป๊บเดียวเองเอ้าทำไมเสียงเงียบอ่ะ นู้นนู้นเอาคันนู้นมาลากเลยนะ เอามาช่วยกัน อย่าฝืนเถอะ ถ้าตะกุยนี่บลึบเลยนะเนี่ย งานช้างเลยดิ
ไปเลยแล้ว
ดิ้น
แม่นนี่พี่เอาขึ้นไม่ได้
เอารถเอารถมาลากดึงทีเดียวก็ชากออกเลย
เอารถตะเน่
เอารถตะเนก่อนนี่นะ ตะเนก็อยู่นู่นครับ
บอกแล้วอย่าเกี่ยวเรื่องกับของหนู
บอกแล้วอย่าเกี่ยวเร็วของหนูแล้วหนูทำไมพูดเร็วจัง หนูเป็นคนไหนคนตายไหม
มันก็ ตายทุริน
คนตายสุรินทร์ เราไม่ต้องไปนู่นเลยครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันร้อนนะ
ทำไมล่ะ
เราอยู่ใกล้ๆเนี่ยดึงมาใกล้ๆเลยเนี่ยดูดูแท็กครับ รถเกี่ยวอันนี้ออกได้กี่ปีแล้วนี่
หมายคือปีที่แล้วค่ะต่อเสร็จปีที่แล้ว
ต่อเสร็จปีที่แล้วอูอยู่ไหนครับ
อูอยู่เฉลิมพระเกียรติค่ะ
เอ้า
บุรีรัมย์
เฉลิมพระเกียรตินี่นะเอ้า มีอูต่อรถเกี่ยวด้วยบ่ เอ้า
นี่พี่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ
อ๋อของชายใหญ่นี่นะ
น้องชายค่ะ
น้องชาย
น้องชายพี่ชายใหญ่รุ่งเรือง
ใครเนาะชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ
เอ๊ะ
อืมใครวะ
ชายใหญ่รุ่งเรือง
ไปเจอกันอยู่ไหนเนี่ย
ผมไม่รู้จักเลยชายใหญ่
คนหนึ่งอยู่โคกลอยไปไปไปจะเจอกันเฉลิมพระเกียรติ
ฮะ ชายชายใหญ่ผมไม่รู้จักเลย
อ๋อ
เขาเป็นคนที่ไหนครับ
ก็เป็นคนเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ
อยู่เส้นไหน
อยู่หน้าโรงโม่หินศิลาทอง
อ๋อ ชายใหญ่ผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่เสียส้มโอ
โอเคโอเค อืม
คนเดียวกันไหมเนี่ย
โอ้
เอ้ยไม่ใช่คนละคนละ
คน เนาะอืม
ใช่บางครั้งก็ชายใหญ่ครับถ้าเสียส้มโอก็จะอีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่
<laughs> เล่นมุกครับ อันนี้รถทีมงานชายใหญ่เดี๋ยวต้องโทรบอกชายใหญ่ให้มาดึงดีกว่าทั้งนั้นเดี๋ยวผมไม่ให้รถคันนี้มาดอก ผมให้ชายใหญ่มาดึงเอาเองดีกว่า
อันนี้รถน้องชายค่ะ รถน้องชาย
เดี๋ยวให้ชายใหญ่เอาไมคโครสองร้อยมาดีกว่าจะได้มาจมด้วยกัน
เดี๋ยวไปข้างหน้า
ดู
เรียบร้อย
เดี๋ยวผม
โอ้แสดงโทรหา
เอามาดึงดีกว่าครับอย่าเสี่ยง เอา จะเป็นลมอีกโอ้ยหมอนี่แม่
อันนี้ลูกเจ้าของนา
เอา
ลูกเจ้าของนาไม่เคยมานาแน่เลยนี่
แสดงว่าไม่เคยมาทุ่งนาแน่นอนเลยนอนอยู่บ้านเล่นเกมอยู่บ้านแน่นอนเลย
รถเกี่ยวก็พอแล้วมั้ง
ตายแล้ว
อ๋อเกี่ยว เกี่ยวขุดตอนเกี่ยวขุดต้นไม้
เออ เกี่ยวปั๊บบอกเลย
โดนเต็มสปีดเลย
อันตรายเลย เสียของเลย
เกี่ยวปักได้
โอ้ต้องเอา
ปักไปทางนี้นะเห็นปักไปทางนี้นะ
ดูเจ๊จ๋าอยู่หน้ารถนะไม่ยอมลงรถดูดิ เนี่ยดูครับผมดึงไปแล้วครับดูพี่วุฒิ เดี๋ยวเสียงมันจะอยู่มันจะอยู่ในโทรศัพท์นี่แหละเขาคุยกันเขาดูนะ นั่น คุยกันนี่แหละ พี่วุฒิ มากินข้าวให้หมดก่อน ข้าวยังไม่ไม่หมดเลยเหลือครึ่งห่ออ่ะ ดีครับ รถติดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับข้าวยังไม่หมด ข้าวยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อครับรอเขาดึงดีกว่า เดี๋ยวเราไปกินข้าวให้มันอิ่มก่อน นี่แม่ก็นั่งรอนะครับ ทางนู้นก็เซเบสเกี่ยวอยู่ น้องนุ่นจะเกี่ยววิ่งไหนเนี่ย
น้ำมันมันเหลือแก้วหนึ่งเดียว
ตรงไหน
ติดกันนั่นแหละ
อ๋อ
มันตรงนี้มันมีอยู่มันที่มันยืดสิบกว่าไรอ่ะ
อันนั้นมันยากใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พ่อจะเอาข้าวปทุมลงไปขายใต้ก่อนไง
อ๋อ
ก็เลยรอรอให้น้องเบสเกี่ยวอันนี้ขึ้นมาก่อน
ครับโอเค
มันเป็นแค่นาดเรามันขายบ้านเราได้ไง